สวัสดีครับสมาชิก ชาว RYOKO นะครับ เอาเหยื่อมาแนะนำกันอีกรุ่นนะครับ Chabibo นะครับ ทั้งหมดมี 6 สีนะครับ รุ่นนี้จะเป็น 60 กรัมนะครับ ทรงและสีจะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเหยื่อนะครับ จะมีตาเบ็ดขนาดไซส์